โอเคสบายดีเนาะวันนี้เฮามาพบกันอีกแล้วเนาะเป็นคลิปที่สองคลิปนี้ก็จะมาเล่าเรื่องกระแสที่ว่า,ขาเขาจะ <Wow. S 1> พิมพ์ XOX เนาะอยู่ในคอมเมนต์แล้วมันปรากฏสีแดงขึ้นมาที่เขาเขียนกันว่า <Yeah. S 1> พิมพ์ XOX แล้วเป็นการเช็คเบื้องว่าเ <Yeah. S 1> ขาถูกปิดกั้นจากเฟซบุ๊กหรือบอ่ในการนะู so, uh, ร้โฆษณาของเขาหรือว่าโสู้ในโพสต์หรือว่าคอมเมนต์อย่างต่างๆของเขาให้ผู้อื่นเห็นหลายคนใช่ไหมสำหรับผู้ที่ขายเคลิปเนาะ ที่ว่าผู้ทีใ่ใช้ชีวิตปกติกันสักกันเนาะไอ้ที่จริงแนละ้วไอ้คำสั่งหรือว่าสุดข้อความมันถูกกำหนดไว้โดยนะ Facebook, นเฟซบุ๊กเนาะมันเป็นข้อความเอฟเฟกต์ที่ว่าเวลาพิมพ์ข้อความนี้แล้วมันจะปรากฏสีสีดแดงหรือว่าสีอื่นๆที่ว่าตามที่กำหนดไว้เนาะมันจะมีหลายหลายกว่านะสีร้อยคำศัพท์เนาะที่ว่าเป็นเอฟเฟกต์แบบนี้นะซึ่งสามารถเข้าไปเบิ่งได้อยู่ใน,นอะนะันนั้นเว็บไซต์เนาะออดิชเวิร์ดซึ่งนะข้าพเจ้าจะ เอาไปอะไรอยู่กองคลิปเนาะจังนใ,นใจจะซื้อว่า on keyword add the active a c t อคที e facebook เนาะก็มันจะมีหลายไลน์คำศัพท์เนาะตามซึ่งผู้ที่เอาไปลงว่ามันเป็นการเ,เช็คเบืองการปิดกั้นของ facebook บอเห็นต่างๆให้คนคอมเมนต์บ้างผู้ที่เอาลงก็จะเป็นน,นะผู้ที่ปันนป่นกระแสเนาะปั่นกระแสเอายอดคอมเมนต์หรือว่ายอด view, วิวยอดอย่างต่างๆเนาะถ้าไปเห็นกย่าไปลงเสีย ซึ่งมันบ่แม่นข้อมูลความจริงเนาะอ่สำหรับคลิปนี้ก็ขอสั้นๆแบบนี้เนาะส่วนสุดท้ายนี่ก็เป็นโฆษณาหน่อยนึงเนาะเกกี่ยวัซอ่่ชองของเฮาเนาะไปกดติดตามกดไลค์ซอช่องของเฮาก็จะมีเออของแจกของแถมเนาะสี้หรับ1,000คนทำอิเฮาจะแรนดอมหาผู้โชคดีซึ่งรางวัลทำอิ้ก็จะเป็นนนั่แหละโทรศัพท์เนาะหนึ่งเครื่องมูลค่าเจ็ดแสนซ่าวนะก็มีมูลค่าโทรเพิ่มเติมอีกเจ็ดแสนซ่าวนะแล้วก็รางวัลที่สองก็เป็นพกเจ็ตไรไฟส์สามแสนห้ารางวัลที่สาม มูลค่าโทงแสนห้าสิบพันกิจของวันที่สี่ขงวันปลอบใจมันมูลค่าโทงห้าสิบพันกีบเนาะส่วนไอทีอยังม่ทันได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามก็มันขอให้กดไลค์เนาะเพื่อการอาจจะเป็นผู้โชพดีในการจับสลากของเขาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะขอขอบใจ